สวัสดีครับพี่น้องหัวใจรักเกษตรนะครับ วันก่อนเราก็ติดค้างพี่น้องนะครับ เรื่องพืชร่วมทุเรียนนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ต้นทุเรียนปลอดภัยแล้วนะครับ อันนี้จะพยายามใช้สารเคมีให้น้อยที่สุดนะครับ เป็นระบบทดลองก็เลยใช้ถั่วในการให้ธาตุอาหารนะครับ วันนี้เราสัญญากับพี่น้องตั้งไว้ว่าเราจะมาถอนต้นถั่วออกนะครับ เพราะถั่วตอนนี้ก็ให้ผลผลิตแล้ว ถั่วที่ให้ผลผลิตนะครับ จะปลดปล่อยธาตุอาหารให้อย่างสมบูรณ์นะครับ นี่เราก็มาถอนออก แล้วก็อย่าทิ้งไปไหนนะครับ ให้หมักไว้ที่โคนทุเรียน แต่ให้ห่างโคนสักนิดนะครับ เพราะช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนครับ ถั่วนะครับ จะปลดปล่อยธาตุอาหารให้ดีที่สุดก็คือช่วงออกดอกนะครับ อย่าไปเสียดายนะครับ ให้ฝักให้อะไรก็ถือว่าเป็นปุ๋ยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้แค่นี้นะครับ ถ้ามีประโยชน์